เป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก ลูกโตก่อน ก็เป็นมาหลายปีแต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นมะเร็งอ่ะ ก็เลือดมันหยุดไปปีหนึ่งแล้วตอนนี้ก็สามเดือนมาครั้ง สามเดือนมาครั้งก็ไปหาหมอ ไปหาหมอหมอก็ว่าไม่เป็นอะไร พอกลับมาก็เป็นประจำเดือนอีก แล้วตอนนี้ก็เป็นน้ำน้ำมันออกมาประมาณครึ่งเดือนเขาก็เลยนัดนัดผ่าวันที่เก้ามีนา พอวันที่เก้ามีนาไปผ่า มันพอผ่าไปแล้วนะหมอว่าเครื่องมือเหลืออีกนิดเดียวเครื่องมือจะเข้าไม่ได้ พอเข้าได้ก็ผ่า แต่ตอนนี้มัน อ่าต่อมน้ำเหลืองขาหนีบสองข้างมันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยผ่าต่อมน้ำเหลืองข้างซ้ายออกไปหนึ่งข้าง มันยุบไปหมดเลย แล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลืองอ่ะ ที่มันกินจนหุ้มเส้นเลือดใหญ่อ่ะนะ มันก็ยุบมันหายไปเลย ก็ว่าถ้าเกิดถ้าใครเป็น อย่างระยะหนึ่งระยะสองถ้าไม่มีเงิน แต่ก็ต้องพยายาม หาเงินให้กิน ดีกว่าเราไปนอนรักษา